We wish you a Merry Christmas. We
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูพลอยนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ ในเรื่องของเอกลักษณ์อื่นๆที่สำคัญของชาติไทยนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ วันนี้เราก็มาเข้าร่วมกิจกรรมของกลุ่มสาระสังคมศึกษากันก่อนเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาร่วมกิจกรรมภาษาอาเซียนกันค่ะ วันนี้นะคะครูพลอยก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับชุดประจำชาติของประเทศกัมพูชานะคะ ชุดประจำชาติของกัมพูชาคือซัมปอด ผ้านุ่งกัมพูชานะคะ จะทอด้วยมือ มีทั้งแบบหลวมและแบบพอดี คาดทับเสื้อบริเวณเอว ผ้าที่ใช้มักจะทำมาจากไหมหรือฝ้ายนะคะ หรือทั้งสองอย่างรวมกันนะคะ ซัมปอดสำหรับผู้หญิงนะคะ จะมีความคล้ายคลึงกับผ้านุ่งของประเทศลาวและไทยนะคะ ทั้งนี้ซัมปอดนะคะจะมีหลายแบบ ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามชนชั้นทางสังคมของชาวกัมพูชานะคะ ถ้าใช้ในชีวิตประจำวัน จะใช้ในวัสดุที่ราคาไม่สูงค่ะ ซึ่งจะส่งมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ นิยมทำลวดลายตามขวาง ถ้าเป็นชนิดหรูหราจะทอด้วยด้ายเงินและด้ายทองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ วันนี้เราก็มาทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการปฏิบัติตนต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเฉลยการบ้านกันค่ะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าข้อความที่แสดงการปฏิบัติตนที่ถูกต้องต่อสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ ข้อแรกนะคะก็เป็นธงชาติไทยค่ะ นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนนะคะ ควรยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพเมื่อมีการเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะ คือพระพุทธรูปนะคะ นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนนะคะ ควรแสดงความเคารพโดยการกราบไหว้นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่3นะคะ เป็นพระมหากษัตริย์ค่ะ นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนนะคะ ควรแสดงความจงรักภักดี และนำพระบรมราโชวาทมาปฏิบัตินั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของเอกลักษณ์อื่นๆที่สำคัญของชาติไทยนะคะ เราก็ไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ
เอกลักษณ์ไทย
สวัสดีครับน้องๆ ครั้งที่แล้วน้องๆ ได้ฝึกร้องเพลงชาติไทยและเพลงสรรเสริญพระบารมีกันไป ร้องเป็นกันทุกคนแล้วใช่ไหมครับ ส่วนใครที่ยังร้องไม่เป็น อย่าลืมฝึกฝนด้วยนะครับ น้องๆ ครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเอกลักษณ์ไทยกันครับ น้องๆ จะได้รู้ถึงเอกลักษณ์ของชาติไทยนอกเหนือจากธงชาติและเพลงชาติที่น้องๆ เคยรู้กันไปแล้ว ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ เสน่ห์อย่างแรกที่มองเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย นั่นก็คือการแต่งกาย ประเทศของเรามีชุดที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก นั่นก็คือชุดไทยครับ ชุดไทยเป็นชุดที่ต้องใช้ความสามารถในการตัดเย็บเป็นอย่างมาก ด้วยรายละเอียดที่สลับซับซ้อน และรูปทรงที่สวยงาม ปัจจุบันคนไทยส่วนใหญ่จะแต่งชุดไทยในงานสำคัญสำคัญ เช่น การแสดงต่างๆ หรืองานแต่งงานเป็นต้น น้องๆครับ ชุดใดต่อไปนี้คือชุดที่เป็นเอกลักษณ์ไทย เอกลักษณ์ประเทศไทยอย่างที่สองได้แก่เงินครับ ปัจจุบันเงินเป็นสื่อกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า ทุกประเทศมีเงินเป็นของ ประเทศไทยเราก็มีสกุลเงินเป็นของตัวเองนะครับ นั่นก็คือเงินบาทนั่นเองครับ ถือเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของประเทศไทยนะครับ ภาพใดต่อไปนี้เป็นสกุลเงินของประเทศไทย แผนที่ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่แสดงความเป็นไทยได้นะครับ เราสามารถมองเห็นดินแดนของประเทศไทยทั้งหมดได้จากแผนที่ประเทศไทย น้องๆครับ กว่าจะรวมพื้นที่จนมีลักษณะคล้ายขวานโบราณขึ้นมาได้ บรรพบุรุษของเราเสียเลือดเนื้อไปมาก ดังนั้นน้องๆต้องช่วยกันดูแลผืนแผ่นดินรูปขวานนี้ตลอดไปนะครับ ภาพใดคือแผนที่ประเทศไทย น้องๆครับ แต่ละประเทศก็จะมีวัฒนธรรมหรือประเพณีแตกต่างกันครับ อย่างเช่นในต่างประเทศจะมีจัดงานฉลองคริสต์มาสจนกลายเป็นวัฒนธรรมกันไปแล้ว ในเมืองไทยเองก็มีวัฒนธรรมหรือประเพณีของเราเช่นกันครับ อย่างประเพณีที่เป็นที่นิยม ได้แก่ ประเพณีสงกรานต์ เพราะในวันสงกรานต์หลังจากที่เรารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว จะมีการเล่นน้ำกันทั่วประเทศ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยช่วงนั้น ก็ถือโอกาสเล่นน้ำในตัว ถือเป็นประเพณีที่นิยมมากเลยแหละครับ ภาพใดต่อไปนี้เป็นภาพประเพณีไทย อีกวัฒนธรรมทั่วโลกรู้จักประเทศไทยก็คือ รอยยิ้มและการไหว้ ถือเป็นอีกจุดเด่นของคนไทยเลยก็ว่าได้ครับ ลักษณะของคนไทยจะเป็นคนใจดี รอยยิ้มของคนไทยจึงเข้าไปอยู่ในใจชาวต่างชาติ ซึ่งหมายความว่าเมืองไทยแห่งรอยยิ้มนั่นเองครับ การไหว้ก็เช่นกันครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย ประโยคแรกที่นักท่องเที่ยวฝึกพูดนั่นก็คือคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พร้อมกับทำท่าทางการไหว้ จึงทำให้รอยยิ้มและการไหว้เป็นเอกลักษณ์และเสน่ห์ของประเทศไทยอย่างแท้จริงครับ ภาพใดต่อไปนี้คือการทักทายแบบไทย เอกลักษณ์ต่อมาคืออาหารครับ อาหารไทยถือว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมาก เนื่องจากอาหารไทยมักใส่เครื่องเทศหรือสมุนไพรลงไปเป็นส่วนผสมในอาหารทำให้ดีต่อสุขภาพ นอกจากส่วนผสมที่ใส่ลงไปนั้น รสชาติอาหารไทยถือเป็นรสชาติที่ไม่เป็นสองรองใครเลยแหละครับ โดยเมนูขึ้นชื่อที่เป็นที่นิยมจนชาวต่างชาติรู้จักกับอาหารไทยคือ ต้มยำกุ้งและผัดไทยครับ นับเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเมืองไทยเลยแหละครับ ภาพใดต่อไปนี้คือภาพอาหารไทย เอกลักษณ์สุดท้ายที่เราควรจะรักษาไว้คือ ภาษาไทย ภาษาไทยเป็นภาษาที่แสดงถึงความเป็นเอกราชของไทย ภาษาไทยมีทั้งภาษาพูด ภาษาเขียน หรือแม้แต่ตัวเลขไทย ดังนั้นเราคนไทยจึงควรใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ น้องๆครับ เราเป็นคนไทย ลูกหลานไทย จึงควรรักและภาคภูมิใจในชาติของเรา รวมทั้งรู้คุณค่าและเห็นประโยชน์ของสิ่งต่างๆ เหล่านั้น และควรอนุรักษ์เสน่ห์ต่อไปนี้ให้อยู่คู่กับประเทศไทยให้นานๆนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว สวัสดีครับ
นี่คือภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือภาพเหรียญกษาปณ์และธนบัตรนั่นเองนะคะ ชนิดของเหรียญกษาปณ์มีราคาเท่าไหร่บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ชนิดของเหรียญกษาปณ์นะคะ มีราคา 25 สตางค์ 50 สตางค์ 1 บาท 2 บาท 5 บาท และ 10 บาทค่ะ ชนิดของธนบัตรมีราคาเท่าไหร่บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ชนิดของธนบัตรนะคะ มีราคา 10 บาท 20 บาท 50 บาท 100 บาท 500 บาท และ 1,000 บาทค่ะ ภาพดังกล่าวเป็นภาพอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพดังกล่าวนะคะ มีภาพดอกราชพฤกษ์ค่ะ ภาพช้างนะคะ และภาพต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะ ภาพดังกล่าวมีความสำคัญอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพดอกราชพฤกษ์นะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยนะคะ ภาพช้างนะคะ เป็นสัตว์ประจำชาติไทยนะคะ และภาพต้มยำกุ้งค่ะ เป็นอาหารประจำชาติไทยนั่นเองค่ะ เอกลักษณ์ของชาติไทยมีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เอกลักษณ์ของชาติไทยนะคะ ก็จะมีช้าง ดอกราชพฤกษ์ ต้มยำกุ้ง และเงินบาทนั่นเองค่ะ เอกลักษณ์อื่น ๆ ที่สำคัญของชาติไทย แผนที่ประเทศไทยเป็นสิ่งที่ทำให้เราทราบตำแหน่ง ที่ตั้ง รูปร่าง ขนาด อาณาเขตของประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศของเรานั่นเองค่ะ และนี่คือแผนที่ประเทศไทยนะคะ ซึ่งแผนที่ประเทศไทยนะคะ ก็จะแสดงอาณาเขตของประเทศไทยนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า แผนที่ประเทศไทยมีลักษณะคล้ายสิ่งใดคะ ใช่แล้วค่ะ แผนที่ประเทศไทยนะคะ มีลักษณะคล้ายขวานโบราณนั่นเองค่ะ และนี่คือเงินตราของไทยค่ะ เงินตราของไทยก็จะมีทั้งเหรียญกษาปณ์และธนบัตรนั่นเองนะคะ เหรียญกษาปณ์ก็จะมีเหรียญ 25 สตางค์ 50 สตางค์ เหรียญ 1 บาท เหรียญ 2 บาท เหรียญ 5 บาท และเหรียญ 10 บาทค่ะ และธนบัตรนะคะก็จะมี 10 บาท 20 บาท 50 บาท 100 บาท 500 บาท และ 1,000 บาทค่ะ เงินเป็นสื่อกลางที่ใช้ในการแลกเปลี่ยน เงินตราของไทยมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ มีตัวอักษรไทย และสถานที่สำคัญต่างๆ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ทราบว่าเป็นเงินตราของประเทศไทยค่ะ และนี่คือดอกราชพฤกษ์นะคะ ดอกราชพฤกษ์เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยของเรานั่นเองค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่า เพราะเหตุใดดอกราชพฤกษ์จึงเป็นดอกไม้ประจำชาติไทยคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะดอกราชพฤกษ์นะคะ ปลูกขึ้นได้ทุกภาคของประเทศไทยค่ะ และนี่คือช้างไทยค่ะ ช้างไทยเป็นสัตว์ประจำชาติ มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของชาติไทย และวิถีชีวิตของคนไทยมานานค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่า เพราะเหตุใดช้างจึงเป็นสัตว์ประจำชาติไทยคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะในอดีตพระมหากษัตริย์ทรงใช้ช้างในการทำศึกสงครามค่ะ และนี่คือศาลาไทยค่ะ ศาลาไทยเป็นสถาปัตยกรรมประจำชาติที่มีความโดดเด่น ซึ่งสะท้อนให้เห็นภูมิปัญญาของช่างไทยนั่นเองค่ะ และนี่คืออาหารไทยนะคะ อาหารไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย นั่นก็คือต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของเอกลักษณ์อื่น ๆ ที่สำคัญของชาติไทยกันไปแล้วนะคะ เราก็สามารถสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ค่ะ เอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย เป็นสิ่งที่ทุกคนในชาติควรภาคภูมิใจ และควรมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบต่อไปนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดมาหน้าที่ 34-35 ในข้อที่ 3 ใหญ่ค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมใต้ภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย และเขียนเครื่องหมายกากบาทลงในวงกลมใต้ภาพที่ไม่ใช่เอกลักษณ์ของชาติไทย ภาพแรกนั่นคือภาพช้างค่ะ ช้างเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย หรือไม่ใช่เอกลักษณ์ของชาติไทยคะ ใช่แล้วค่ะ ช้างเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนะคะ นักเรียนก็กาเครื่องหมายถูกลงไปค่ะ ที่เหลือให้นักเรียนนำกลับไปฝึกทำนะคะ และนี่คือหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยนะคะ นักเรียนสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะ ในเรื่องของเอกลักษณ์อื่นๆที่สำคัญของชาติไทยนะคะ ในหน้าที่ 46-49 ค่ะ และหน้านี้นะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในกระดาษรายงาน กระดาษ A4 กระดาษสมุด หรือกระดาษอื่นๆได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ ตามตัวอย่างที่ครูพลอยได้เขียนให้ดูนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปและส่งกลับมาใน Google Classroom นะคะ นักเรียนสามารถส่งการบ้านได้ภายในวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคม ก่อนเวลา 18 นาฬิกานะคะ หากส่งหลังจากนี้นะคะ ครูพลอยขออนุญาตหักคะแนนเหลือเพียงครึ่งของคะแนนเต็มนะคะ วันนี้ครูพลอยก็ขอจบการสอนแต่เพียงแค่นี้
We wish you a Merry Christmas.
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
We wish you a Merry Christmas.